สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีค่ะ พี่ก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะจำนวนมากนะคะ ขอขึ้นต้นด้วยการรับตัวแทนเลยเนาะเพราะว่าแบ่งปันความรู้ต่างๆมาทั้งวันแล้วเนาะวันนี้ก็จริงๆอัดคลิปไปแล้วนะ คลิปนะในการดึงดูดเงินก็แบ่งปันไปหมดแล้วเนาะแต่วันนี้พี่ก็แบ่งปันนะพี่ก็ดึงดูดเงินได้ค่ะนะทุกคนแต่เป็นเงินของที่แฟนหามาได้นะทุกคนนะเงินอะไรก็ช่างดีหมดละนะตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะหนึ่งร้อยบาทแล้วแฟนก็ดึงดูดมาได้อีก นะห้าร้อยนี่คือผลลัพธ์ที่เราดึงดูดเงินได้ ถ้าใครใช้เคล็ดลับนี้ดึงดูดเงินได้ทุกคนแล้วเวลาได้เงินมามากมาน้อยมาในครอบครัวให้เราค่ะดีใจนะแล้วบอกเขาว่า ยินดีต้อนรับนะ เรียกพี่เรียกเพื่อนเรียกน้องเรียก เพื่อนๆเงินเงินมาเยอะๆนะแล้วก็รู้สึกขอบคุณเงินของในใจนะ ไม่ต้องพูดเหมือนพี่ก็ได้ขอบคุณเงินที่รักฉันฉันรักเงินเงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลาค่ะอธิษฐานจิตในใจก็ได้นะแต่อย่างเช่นระดับครูบาอาจารย์ของเราอ่ะเขาบอกให้เรา ต้องพูดกับตัวเองค่ะมันจะขึ้นจิตใต้สำนึก คุณใช้แค่ความคิดค่ะมันไม่มาค่ะผลลัพธ์ เราต้องใช้คำพูดของเราเพื่อโปรแกรมจิตสมองของเราเข้าไปในจิตใต้สำนึกมันถึงจะเกิดผลลัพธ์ค่ะ วันนี้คุณอธิษฐานจิตแต่คุณใช้ความคิดอย่างเดียวคุณไม่ส่งต่อไปยังคลื่นของจิตใต้สำนึกไม่มีทาง ได้ค่ะหรือแม้กระทั่งต้องจุดธูปค่ะนะ เราอย่าทำงานเปล่าๆเฉยๆ เวลาเราทำงานให้จักรวาลเราต้องบอกเขาด้วยว่าเราต้องการเงินนะคะจากทางไหนบ้างนะเพื่อนๆวันนี้ค่ะคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่เป็นมีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำมีกระมีสิวมีริ้วรอยบนใบหน้าหรือแต่งหน้าแบบนี้เวลาแต่งหน้าหน้าถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ เวลาที่ หน้าเรามันใช่ไหมบางทีเราก็ต้องโบกแป้งอย่างเงี้ยแป้งตลับ <laughs> แป้งฝุ่นบ้าง นี่แป้งตลับแป้งฝุ่นบ้าง ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดจะทำให้สิวอุดตันนะเวลาจับหน้าสังเกตเลยว่าถ้าเป็นสักๆก็เอิ้นว่าสิวอุดตันจ้าพี่น้อง อ่ะหรือไม่ก็เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าสิวผด แล้วก็ใหญ่ๆเต็มหน้าเลยนั้นเขาเรียกว่าสิวสเตียรอยด์นะถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเหล่านี้ พี่ยินดีดูแลคุณให้หายหนึ่ง ภายในหนึ่งเดือนนี้หรือสามเดือนนะคะสำหรับคนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์โดยคุณไม่ต้องจ่ายแพงเลยค่ะ จ่ายแค่นะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท รวมกับค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะ สั่งซื้อสั่งจอง ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สบู่ตัวนี้ เราอ่านชัดเจนแล้วลองใช้มากกว่าสามก้อนขึ้นไป หนึ่งเข้ามาช่วยในเรื่องของหนึ่งต้านอนุมูลอิสระช่วยผิวกระจ่างใสลดสิวโดยตรงลดหน้ามัน สิวเกิดจากหน้ามัน เมื่อหน้ามันเราไม่ล้างหน้าให้สะอาดก็เลยทำให้เป็นสิวสังเกตเลยนักเรียนนักศึกษาอย่างโรงเรียนของน้องวินเนี่ยพี่สังเกตเลยว่าที่โรงเรียนนักเรียนตั้งแต่อยู่ป สี่ ป ห้า ป หก เขาจะเป็นสิวกันทุกคนเลยนะอ่ะเพราะอะไรเนาะทำไมเขาถึงเป็นสิวหนึ่งเลยค่ะฮอร์โมนนะฮอร์โมนของเขาอ่ะกำลังเหมือน สร้างนะปฏิกิริยากับชั้นผิวบางทีข้างในเขาเรียกว่า ต่อมไขมันมันหลั่งสารออกมามาสู่ผิวหน้าของเราหรือผิวกายของเราจนทำให้เราเป็นสิวค่ะ หน้ามันนะจะเกิดจาก สิ่งนี้คือเรากินของมันเข้าไปเยอะมันก็จะหลั่งสารออกมาข้างนอกแต่ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเราเคยเป็นสิวเรารักษาหายแล้วแต่เรายังไม่ดูแลตัวเองทุกวันทุกวันเชื่อหรือไม่ว่าสิวที่รักษาหายไปนั้นจะกลับมาอีกครั้งค่ะ นี่แหละสำคัญเลยการมีสบู่ล้างหน้าสักหนึ่งก้อน เอาไว้ใช้นะสั่งซื้อสิบก้อนยี่สิบก้อนสามสิบก้อนเอาไว้ใช้ ให้ตัวเองดีขึ้นมันคุ้มค่ามากกับการที่สิวเราจะหายไป พี่ๆเพื่อนๆแม่ๆใครที่มีลูกมีหลานเป็นสิวด้วยจ้าพี่น้องอยากจะให้เปิดใจมาลองเอาไปใช้นะ กล้าการันตีเลยว่าใช้ดีจริงๆค่ะไม่มโนแน่นอนนะคะเราเทสเองมากกว่าสามก้อนแล้วเอาไปให้เพื่อนลองสามสี่ก้อนในซอยนี้เขาก็ตอบเสียงเดียวกันว่าใช้ดีนะคะ เราจะมาแนะนำให้วิธีการดูแลสิวให้หายขาดอันดับแรกค่ะ ระหว่างการรักษาสิวภายในสามเดือนขึ้นไปสำหรับคนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์นะคะ ให้คุณพักหน้าค่ะให้คุณพักหน้าแล้วก็นะ ให้เราเนี่ยนะเอาไข่ขาวค่ะมาฟอกหน้าสิบห้านาทีเป็นเวลาสิบห้าวัน เวลาไหนก็ได้ที่คุณสะดวกนะที่คุณว่างนั่นแหละเราก็ทำเนาะแล้วก็ ไม่ส่องกระจกค่ะไม่ส่องกระจกในระยะเวลาสักสิบห้าวันคุณจะเห็นผลชัดเจนเลยว่าสิวยุบไปค่ะการส่องกระจกทำให้เรากังวลใจทำให้เรามีความโมเมนต์ที่ว่าทำไมมันไม่หายทำไมเม็ดนี้ยุบ การที่เป็นสิวเนี่ยหน้าใบหน้าเรามีแบคทีเรียที่มันสะสมอยู่ในข้างใบหน้าของเราเนาะเวลาเรารักษาสิวเนี่ยค่ะทุกคน สิวมันจะผดมันจะผดออกมาแล้วอันเก่ามันอันอันเริ่มแรกอะ ที่มันอยู่บนใบหน้าใช่ไหมมันจะหายไปแล้วมันจะผดขึ้นมาอีกผดขึ้นมาอีกแล้วทีนี้มันก็จะหายไปแล้วไม่มีเลยค่ะ นะมากกว่าสามสัปดาห์ขึ้นไปถึงสี่สัปดาห์คนที่หน้าเป็นสิวเยอะๆเนี่ยจะดีขึ้นค่ะทุกคนอ่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนนึงที่มีปัญหาเรื่องสิว คุณก็ลองเปิดใจมาเอาสบู่ล้างหน้ากับพี่ไปใช้แล้วจะดีขึ้น เนาะอ่ะหรือแม้กระทั่งเป็นกระบนใบหน้ามีริ้วรอยบนใบหน้านะใครอยากหายก็ลองเอาไปใช้หรือเป็นผิวพรรณธรรมดาก็สามารถใช้ได้นี่เลยค่ะจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะอ่ะพี่ใช้มามากกว่าสามก้อนสี่ก้อนนี้แล้วถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาสบู่ดีสักหนึ่งก้อน ไว้ลดความมันบนใบหน้าทำให้สิวยุบทำให้กระจางทำให้ริ้วรอยหายไปทำให้ผิวชุ่มชื่นกระจ่างใสพี่แนะนำสบู่ตัวนี้เลยค่ะนะหนึ่งก้อนแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทสั่งซื้อสั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้แถมมีคอร์สฟรีให้เรียนรู้ในการสร้างตัวตนสำหรับใครที่อยากจะมีรายได้หลักล้านนะคะมาเรียนรู้ด้วยกันเรามีความรู้ให้เรียนฟรีค่ะนะ มาได้เลยนะคนสำเร็จก็ทำกันได้จริงคุณลงทุนเริ่มต้นลอง test ตัว test ก่อนใครที่จะมาเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยกันต้อง test สบู่ทุกคนค่ะสำหรับใครที่จะมาทำแบรนด์พี่นิดนะอ่ะแล้วไม่พอเปิดบิลใช้ดีเห็นผลก็ค่อยมาเปิดบิลร่วมกันสิบก้อน หนึ่งพันห้าสิบบาท สามสิบก้อน สองพันห้าร้อยห้าสิบบาทเริ่มต้นเป็นเจ้าของแบรนด์แค่สามสิบก้อนเท่านั้นค่ะแล้วเราค่อยไต่เต้าใครที่อยากจะสต็อกเยอะสำหรับคนที่นะมีทุนมากพอที่สต็อกของนะลงทุน หนึ่งหมื่น ก้อน สี่แสนห้า ค่ะลงทุน หนึ่งหมื่น ก้อนฟังไม่ผิด สี่แสนห้า ถ้าขายปลีกได้ล้านกว่าถ้าขายส่งกระจายสินค้าช่วยพี่ก็จะได้แสนค่ะหลักแสนขึ้นไปแต่ที่สำคัญ เราอยากจะให้คุณมาลองขายสามสิบก้อนดูก่อนถ้าขายสามสิบก้อนเนี่ยมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้กำไร สองพัน คุณรู้สึกโอเคแล้วคุณค่อยตัดสินใจสต็อกของค่ะเนาะเราอยากจะให้ทุกคนขายดีขายปลีกเป็นก่อนค่ะเนาะอ่ะถ้าใครอยากทำ ก็ inbox เข้ามาที่ Facebook นิตยากรโสภาหรือ add ไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง การที่เราจะมาดูแลผิวของเราเนี่ยมันดีตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ หนึ่งเลยผิวหน้าผิวกายของเราจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นค่ะ พี่กล้าการันตีจากประสบการณ์ของตัวเองที่เคยขายลงทุนหลักหมื่นได้กำไรหลักหมื่น ขาย Apple Detox ลงทุนเริ่มต้นหลักพันกว่าบาทได้กำไรอาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันเจ็ดแปดเดือนได้ทองฟรี หรือแม้กระทั่งหยิบจับอะไรมาขายบนโลกออนไลน์ก็ขายดีขายได้ทุกอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดจากความขยันและลงมือทำสม่ำเสมอถึงจะทำให้เราขายดีขายปังเราต้องมีสัจจะกับตัวเองเลยค่ะภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เราจะขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำบอกเลยว่าออเดอร์มาไวกว่าที่คิดนะคะกว่าที่ขอพรด้วยซ้ำบางทีเพื่อนๆพี่ๆมีเพื่อนกัลยาณมิตรเยอะอยู่แล้วในที่ทำงานก็ขายให้คนที่ทำงานนั่นแหละนะคะจะทำให้พี่ๆเพื่อนๆดึงดูดเงินได้ไวเนาะถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำก็ทักมานะคะ add ไลน์มา add ไลน์มาเลยนะมาสอบถามมาคุยกันหลังไมค์นะขอแค่สามสิบคนสามสิบคนนี้พี่นิดขอสอบถาม ก่อนว่าคุณจะเอาจริงไหมคุณรักกันจริงคุณอยากจะทำมีรายได้ไปด้วยกันไหมนะถ้าหากว่าวันนี้ คุณ หนึ่งละพี่มีปัญหาสุขภาพพี่ก็จะเก็บตังค์ไว้ซื้อดูแลตัวเองตรงนี้ นะเป็นไทรอยด์แต่ไทรอยด์นั้นก็ไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษ แต่เป็นแค่เนื้อขึ้นมา เราจะ ก็เชื่อว่ามันจะหายนะก็ไม่คิดมากแล้ว วันนี้คุณมีปัญหาสุขภาพไหมคุณอยากให้ตัวเองสุขภาพดีหรือแม้กระทั่ง พ่อแม่นะกำลังรอรายได้จากเราอยู่ไหมถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีรายได้เยอะขึ้นพี่นิดแนะนำค่ะนะทักมานะ วันนี้ถ้าพี่เป็นคนหนึ่งที่มีรายจ่ายมากกว่ารายรับเราต้องหารายรับให้ได้เยอะขึ้นนะอ่ะเอาเฉพาะคนอยากทำนะ ใครที่สนใจก็ทักมาด้วยจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะนะคะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ